พี่ได้พี่น้องมีหยังหลายเพียงเนาะ สบายดีครับพี่น้องครับ และสบายดีเด้อ อ้าวมื้อนี้เฮาก็ มาย่างดินเนาะรอบแรกๆเนาะ เฮาก็มาย่างรอดินรอบแรกๆเพียงเนาะช่วงนี้ก็รถแล่นหลายหรือว่าแล่นไปแล่นมาเนาะช่วงนี้ เพราะว่าตอนนี้เฮาก็มีหยังหลายเนาะมาให้รับชม ให้เบิ่งหยังพี่น้อง ฮะมื้อนี้เนาะเฮาก็สิมีหยังหลายเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งตลาดเนาะ อ่าตลาดแลงเนาะ ไปหาหยังแนวกินมาจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิย่างไปทางหน้าเลย ย่างไปหาตลาดเนาะ มันไปตลาดว่าเฮาได้ไปหาตลาดเลยพี่น้อง <coughs> ไปย่างไปเลยมันสิมืดๆเนาะพี่น้องเนาะสิมืดๆจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันสิมืดจักหน่อยเพราะว่ามันกลางคืนเนาะมันมีไฟพี่น้อง แต่พวกข้าก็สิใช้ไฟนะไฟกล่อง เนี่ย เนาะ สิมืดๆเนาะมันก็สิได้มืดแหน่นะพี่น้อง อืมมันขายหยังวะ ฮะวันนี้เฮาก็ย่างไปเลยเนาะ Let's go ไปพี่น้องมื้อนี้เฮา มีหยังหลาย จั่งซี้เนาะฮะ รอบแลงพี่น้องแต่ว่า รอบตอนเย็นเนาะ มาประมาณอยู่ เจ็ดโมง บ่แม่นเว้ยหกโมง ตอนหกโมงนี่เนาะหกโมงนี่หาเขาหาเจ็ดโมงนี่แหละ เดี๋ยวว่าสู่เขาสิพาย่างไปเบิ่งตลาดเนาะ แต่ว่าตลาดนี่ของกินก็หลายอยู่ของกินเนาะก็หลายอย่างอยู่ของกินแหน่ รถแล่นเนาะเนาะรถก็ได้ ไป let's go พี่น้องเดี๋ยวเราสิ ตัดไปตลาดพี่น้องไปเลยครับไปรับชมกันเลยบ๊ายบายครับไปเลยครับ ไปรับข้างหน้าเลยครับ อืม แซ่บอยู่พี่น้องเนาะแซ่บอยู่ รถรถเห็นมันใส่ขี้เอาพี่น้องรถ อืมฮัลโหลเยีย เอาพี่น้องเนาะกินพริกพี่น้อง เพราะขาดที่ไว้เนาะ สายอีสานมันเฮาพี่น้องเนาะ สารบ้านเรากับพริกไม่ได้นะ ขาดพริกเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยทั้งวันนะ อืม แซ่บพี่น้องครับ แซ่บไปดี อืม เงี้ย มาเท่ากับเอิญมาหยังคือ สมบ่ สม สมหมู สมหมูใส่เขา ไทยคือแหนมเนาะ แหนม ได้กินเขียง ว้า ตายจริงบ่แซ่บ บ่เขาเขาบ่มักขิงปานใดเนาะ บ่มักขิงปานใด อืมครับ สิได้พี่น้องมีหยังหลายเพียงเนาะ เบิ่งข้างหลัง รถพี่น้องเนาะ เด็กหันมันไข่แหนมเนาะ ไข่แหนม เพชรพี่น้องเนาะ เพิ่นหาลูเพชร เพชรตะบามันจวงพี่น้องมันจวงเนาะเพชรมันจวงพี่น้อง เรือมีแห้งอยู่พริกพี่น้อง แต่ว่าเบียร์บ่เบียร์บ่กินพี่น้องขาเนาะแต่บ่ขาบ่กินเบียร์เนาะ อืม แซ่บดีพี่น้อง เบ้อ ทิม เอาเนาะวันนี้เรากลับมาเห็นมาเบิ่งเนาะ ไปเห็นมาเบิ่งหัวสาร ของเขามาตั้งเนาะ มาตั้งของมันนี่ พัดลมจากสี่ร้อยเก้าเก้า อ่าพี่น้องเนาะมันสิมืดในจังได๋กล่องเนาะเพราะว่ามันเดิมค่ำเนาะ มันเดิมมืดนะพี่น้องเนาะประมาณอยู่หกโมงแลงเนาะ สิเริ่มมืดแน่แหละมาเบิ่งพัดลมเนาะ หม้อน้ำร้อนเนาะ เออของเขาลดราคาได้เนี่ย พัดลมเฮาก็ จากสี่ร้อยสี่ สี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทเหลือสองร้อยกับเก่าเนาะ อีกวันหนึงก็สามร้อยบาทเนาะพี่น้อง เอาก็มาเบิ่งกันเนาะมันมียังให้รับมีแม่งให้ซื้อยังเสือกามบ่ แต่ตัวเก่าๆเนาะ เก้าสิบเก้าบาทพี่น้องตัวหนึงเนาะ <coughs> ปัญญาพนม ร้อย ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้า เออ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ถูกแท้ ไอ้ตัวหาไอ้เมียจะได้พี่น้องเนาะเพราะว่าของถูกแห่งนี้พี่น้องของถูกอยู่ดีลดราคาพี่น้องมันลดราคา มันลดราคา หับสายจะบอกเนาะ อีโทรเพิ่งไปเช้าบ่เนาะ แบบนี้มันก็สองถุงพี่น้อง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้องเนาะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่มันก็ร้อยร้อยห้าสิบร้อยห้า ร้อยห้าสิบเก้าบาทพี่น้อง มอซ้ายพี่น้องเอ้ยจะได้เลย
เริ่มแล้ววันนี้จนถึงสิ้นเดือนไม่รีบไม่ได้แล้วเฉพาะที่โลตัสโกเฟสสาขานี้เท่านั้น โกเฟสคาราวาน มหกรรมสินค้าราคาสุดคุ้มที่โลตัสโกเฟสพบกับกิจกรรมความสนุกและของ แถมมากมาย
บ่หับสายปะ
ขบวนกองทัพสินค้าอุปโภคบริโภคลดค่าครองชีพเอาใจคุณแม่บ้านเริ่มแล้ววันนี้จนถึงสิ้นเดือนไม่รีบไม่ได้แล้วเฉพาะที่โลตัสโซเฟสสาขานี้เท่านั้น
โทรกลับเดี๋ยวหับสายโทรกลับเดี๋ยวบ่ ถูกดีว่ะ
โซเฟสคาราวานมหกรรมสินค้าราคาสุดคุ้มที่โลตัสโซเฟสพบกับกิจกรรมความสนุกและของแถมมากมายพร้อมยกขบวน
เนี่ยฉันโทรหาระบาวเนาะเอาบ่เนาะเพราะว่ามันเครื่องมันหลายพี่น้องมันถูกมันลดราคา
แม่บ้านเริ่มแล้ววันนี้
ฮัลโหล
สิ้นเดือนไม่รีบไม่
เอาพายบ่
เฉพาะที่โลตัสโซเฟสสาขานี้
เอาพายบ่ อ่าเครื่องยังถูกบ่ถูกอยู่นี่หันลดราคาจาก จากเท่าไหร่วะ แฟบนี่สองถุงร้อยห้าสิบเก้าบาทถูกถูกอยู่นี่อยู่โลตัสอยู่ฟังไหม
ที่โลตัสโซเฟสพบกับกิจกรรมความสนุก
ยางมาเลยยังตลาดพี่ทักทางมาตลาดพี่โลตัสทางพี่ แล้วก็เย็บปะพนมค่อยสูตรสามถุงเท่าไหร่ต้องร้อยสามสิบเก้าบาทนี่ลดราคาร้อยเก้าเก้า ลดลงมาอีดีเพราะว่ามันมันมีโปรเด้เขามีโปรมื้อนี้นะมื้ออื่นเนี่ยบอกเบิดโปรเลยหลายอีดีนี่ ฮะ เออที่แม่นนี่นี่ เพราะมันเพราะมันลดราคานี่นี่ถูกอีดีแฟบเนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ร้อยร้อยห้าสิบเก้าบาท
พบกับกิจกรรมความสนุกและของแถมมากมายพร้อมยกขบวนกองทัพสินค้า
เออ ฮะ แม่นถุงใหญ่สองถุงนี่ถุงใหญ่ถุงละถุงไปถุงสามโลถุงหนึ่งสองโลสามโลเลย
แล้ววันนี้จนถึง
หนึ่งโอหนึ่งหนึ่งพันแปดร้อยกิโลกรัม
เฉพาะที่โลตัสโซเฟสสาขา
สองถุง ห้าร้อยพันร้อยห้าสิบเก้าบาท ถูกนี่นี่ เพราะว่านี่
โซเฟส
มันลงมายางมาเบิ่งบ่
มหกรรมสินค้าราคา
ฮะ
ที่โลตัสโซเฟสพบกับ
เออเออลงมายางมาเบิ่งนี่
และของแถมมากมายพร้อมยกขบวนกองทัพสินค้าอุปโภคบริโภคลดค่าครองชีพเอาใจคุณแม่บ้านเริ่มแล้ววันนี้จนถึงสิ้นเดือนไม่รีบไม่ได้แล้วเฉพาะที่โลตัสโซเฟสสาขานี้เท่านั้น
เออ พี่น้องถูก เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนี่ยถูกที่พี่น้องสองถุงร้อยกว่าบาทเลยเนาะ
มหกรรมสินค้าราคาสุดคุ้มที่โลตัสโซเฟสพบกับกิจกรรมความสนุกและของแถมมากมายพร้อมยกขบวนกองทัพสินค้าอุปโภคบริโภคลดค่าครองชีพเอาใจคุณแม่บ้านเริ่มแล้ววันนี้จนถึงสิ้นเดือนไม่รีบไม่ได้แล้วเฉพาะที่โลตัสโซเฟสสาขานี้เท่านั้น
แม่เจ้า ถูกดีพี่น้อง เออ
โซเฟสคาราวานมหกรรมสินค้า ราคาสุดคุ้มที่โลตัสโกเฟสพบกับกิจกรรมความสนุกและของแถมมากมายพร้อมยกขบวนกองทัพสินค้าอุปโภคบริโภคลดค่าครองชีพเอาใจคุณแม่บ้าน
โอ้ หลายอย่างเลยเนาะหลายอย่างนี่พี่น้อง
เริ่มแล้ว สิ้นเดือนไม่
น้ำปลาอย่างไรวะ
ไม่ได้แล้วเฉพาะที่โลตัสโกเฟสสาขานี้เท่านั้น
น้ำปลาวะน้ำน้ำซีอิ๊วน้ำปลา โอ้น้ำมันพี่น้องถูกนี่พี่น้อง
โกเฟสคาราวา
ห้าสิบแปดบาทเนี่ยพี่น้องเอ้ย
สินค้าราคาสุดคุ้มที่โลตัสโกเฟสพบกับกิจกรรมความสนุกและของแถมมากมายพร้อมยกขบวนกองทัพสินค้าอุปโภคบริโภค
ขวดหนึ่ง หลายอย่างพี่น้องนี้เนาะเฮาก็
เอาใจคุณแม่บ้านเริ่มแล้ววันนี้
โทรหาอ่ามาเบิ่งเนาะเพิ่นว่าจะซื้อบ่
ได้แล้ว
โทรหาเมียก็บ่รับสายเนาะ
สาขานี้
รับสายได้บ่ โปรเขามันถูกเนาะมันเพราะมันสิ้นเดือนเนาะมันก็สิมีโปรพี่น้องเนาะมันสิมีโปรแบบโปรลดราคาสิ มันก็ถูกอยู่ดีพี่น้องจากสาม สามร้อยเหลือร้อยกว่าบาทพี่น้องก็ถูกอยู่ดีเพราะว่ามีโปรเพราะว่ามันสิเบิดมันสิเบิดอายุพี่น้องมันสิเบิดอายุแบบมันสิเบิดอายุประมาณนี้แหละเขาก็สิลดราคาเนาะ พอก็สิขายต่อไปมันก็สิบ่ได้เนาะเพราะว่ามันสิเบิดอายุเขาก็สิขายบ่ได้ก็ถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะวันนี้เนาะเฮาก็ยังไรเนาะพี่น้องเฮาก็ สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อแล้วเจอคลิปหน้าพี่น้อง เจ้าโชคมาหน้าเด้อเอ้าคลิปนี้ก็ยังไรพี่น้องก็ คลิปนี้ก็บ่ข่าวเบายังเกินไปอ่ะพี่ยังเกินไปขอโทษขออภัยนำเด้อพอคลิปนี้ยังไร นะขอจากคลิปนี้บ๊ายบายครับจากวัตถุวันหน้าครับ แล้วบุคคลจะกลับห้องแล้วครับพี่นะมื้อนี้